ตอนนี้นะคะเราก็มาพบปะกับฝีพายเรือนะคะที่กำลังจะลงสนามหรือว่าลง ลงพายในแม่น้ำน่านในวันนี้นะคะเราก็ได้มาพบกับ ประธานชุมชนนะคะคุณเอกชัยอินทนันท์นะคะไม่ทราบว่าเรือที่กำลังจะพายอยู่ในขณะนี้เป็นเรือของชุมชนอะไรคะ
เรือที่จะพายนะครับเป็นเรือของชุมชนบ้านพงพยอมนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับ การ ได้ฝึกซ้อมมานะเป็นระยะเวลาประมาณสามเดือนละช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวไปดูไปชมด้วยกัน นะครับว่ามีที่การอย่างไร
มีฝีพายทั้งหมดกี่พาย
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่สี่สิบ นะครับสี่สิบท่านด้วยกันสำหรับฝีพายเรือแข่งของชุมชนบ้านพงพยอมนะครับเป็นฝีพายยอดขุนพล นะฮะ
ตอนนี้นะคะฝีพายทุกคนนะคะกำลังที่จะลงไป เตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะ นำเรือนะคะลงพายในลงแม่น้ำน่านนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามีวิธีการขั้นตอนกันอย่างไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำน่านนะคะที่เราจะดูพิธีกรรมนะคะของ ฝีพายเรือในแต่ในชุมชนบ้านพรหมยอมนี้นะคะว่าก่อนที่เขาจะลงเรือเนี่ยนะคะเขามีวิธีการหรือขั้นตอนกันอย่างไรนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การพายเรือที่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้นะคะฝีพายเรือนะคะก็ได้ กำลังที่จะลงเรือนะคะเพื่อที่จะพายเรือล่องไปตามลำน้ำน่านนะคะซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าแต่ละคนนี้ก็มีความตั้งใจนะคะที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะซึ่งการแข่งเรือนั้นก็ถือว่าทำให้ สมาชิกนะคะพายเรือทุกคนเนี่ยได้แสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะนี้นะคะฝีพายเรือทุกคนนะคะก็ได้นั่งประจำที่หมดแล้วนะคะทุกคนก็พร้อมที่จะพายเรือออกจากริมฝั่งแม่น้ำน่านนะคะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะรู้สึกไหมพร้อมไหมคะ เสียงคือขังมากเลยนะคะทุกคนก็พร้อมที่จะพายเรือนะคะ สู้ไหมคะ อันนี้คือการแข่งขันของ ฝีพายเรือของเรือพายบ้านพวงพยอมนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็จะพายออกไปจากฝั่งแล้วนะคะจะเห็นนะคะว่าทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะจะมีฝนตกมาสักหน่อยนึงนะคะแต่เชื่อมั่นว่าการแข่งขันเรือประเพณีนัดเปิดสนามวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะคะทางเทศบาลเมืองน่านร่วมกับจังหวัดน่านนะคะก็ได้มีวิธีการป้องกันเป็นอย่างดีนะคะก็ขอฝากเชิญชวนให้พี่น้องชาวต่างจังหวัดแล้วก็ชาวน่านนะคะเข้ามาชมการแข่งขันเรือประเพณีของจังหวัดน่านซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญ นัดเปิดสนามนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้นะคะ ช่วงพิธีกรภาคสนามนะคะ ก็ขอน้องปูก็ขอส่งต่อให้กับพี่เดี่ยวกับพี่โอนะคะ ไม่ทราบว่าพี่เดี่ยวกับพี่โอนี่อยากจะมาลงพายเรือด้วยกันด้วยไหมหรือเปล่าคะขอบคุณมากค่ะ